One default.
One enemy remaining.
One more, one more, one more.
In
Omen 78สวย
Last player standing.
เอาเหี้ยต้องกะลี
Spike down B.
โลแล้วตอนนี้
One enemy remaining.
เจ็บ
เราสโมก
ทีพีอยู่ไหน
เต็ม
ไม่เข้า
Heaven two heaven
Oops.
คิวจอย
One enemy remaining.
Get out of my way.
A again.
Fire in the hole. Give me those back.
เออแต่พี่ไม่เคยให้ใครมาเลย
ใช่หรอ
Bring them down.
วันมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
สองตัวมีนะ
Last player standing.
ซ้ายซ้ายตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ไม่รู้อ่ะอุ้ยเอสโอ้
Still in sight. One enemy remaining.
ไซโตไซโต
Last player standing.
6 3 6 3 6 3
Spike down mid. One enemy remaining.
6นัด3นัดต่อเดี๋ยวเล่นเลย1นัดเท่านั้นนาย
ซิเวอร์ตัวหนึงเดี๋ยวมาให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรับเตอร์รับเตอร์รับเตอร์โดนมืดแป๊บนึงวิ่งเข้าใส่นะ
One enemy remaining.
รู้อย่าตายผมรู้เออ
One down.
ติดปีกนะติดปีกนะ
One enemy remaining. 30 seconds left.
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ปวดขี้ว่ะ
Oops. My ult's ready.
เอ้ยพี่กลัวไปสองเฮีย
โอ้ยเฮียนี่เอาไว้ฮิตจัดไอ้เฮียนี่เอาไว้ฮิตจัดไอ้เฮียนี่เอาไว้ฮิตจัด
Grounded.
Spike down B. One enemy remaining.
Aw, don't try harder.
สามเฮ้ย
แบ็คไซ
เราไม่เคยทำให้ผิดหวังใต้ตีน
One enemy remaining.
โอ้